หาพี่สนธิ พี่สนธิก็ได้ พูดไปหมดแล้ว ผมมาให้กำลังใจ แล้วก็มากราบ ขอโทษ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ ผมเองในฐานะรุ่นน้อง ทั้งวัยวุฒิทั้งคุณวุฒิ แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนอัสสัม ศรีราชา วันนี้ในฐานะที่เป็นวันเกิดของพี่สนธิลิ้มทองกุล พี่สนธิทำประโยชน์ ให้กับสังคมไทย มากมายมหาศาล ยากที่ใครจะทำ ผม อยู่ในช่วงปลาย วันนี้ผมก็ มาอวยพร ให้กำลังใจพี่สนธิ สิ่งใดที่ผมล่วงเกิน สิ่งใดที่ผมพูดพลั้งไปด้วย กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็ผมขอให้พี่สนธิให้อภัยน้อง เพราะผมไม่ได้มี เจตนา ก็ อย่างที่พี่สนธิพูด วันนั้น มีความเห็นไม่ตรงกัน แต่มันก็เป็นเรื่อง ที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะทั้งนั้น ที่พี่สนธิพูด ผมวันนี้ก็ เป็นวันที่ดีก็มาอวยพรให้พี่สนธิว่า ให้เห็นว่า พี่สนธิมีน้ำใจ ที่จะให้อภัยผม และผมในฐานะน้อง ก็ยอมรับว่า วันนี้มาพี่สนธิให้อภัย ถือว่าเป็นน้ำใจของพี่ แต่ก็มี บางคน ที่ไม่ควรให้อภัยหรอก ต้องถามพี่สนธิ เพราะพี่สนธิแกทำหน้าที่ปราบมารอยู่ แต่บางคนมัน กรรมมันมาก กรรมมันมาแต่กำเนิด แล้วก็ไม่มีทางที่จะหลีกหนี ผมก็หวังว่าพี่สนธิได้ทำหน้าที่ รับใช้ประชาชนสังคม เหมือนที่เคยทำมา ผมวันนี้นั้น ก็ถือว่า ผมจะได้พักผ่อน อยู่ในช่วงปลายก็ให้ เวลากับครอบครัว ผมคงไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์มา อะไรต่างๆมาครั้งนี้ก็ มาเคลียร์ คดี